สวัสดีครับ รับประทานไข่ปิ้งไข่คนไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้เลยครับ อ้าว นี่มันช่องอะไรวะ อ๋อ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพี่พีอาโปวัยรุ่นหนองเพียรนะครับ วันนี้เราจะมาทำไข่ปิ้งไข่คนกันนะครับ ทำทั้งสองอย่างเลย อย่างแรกนะครับ เราก็ต้อง มีวัตถุดิบก็คือไข่ ซึ่งเราได้มาจากตรงนู้น เพราะว่าผมไปหาไข่เกเจ้มา ไข่เจ้ของกุฏินั่นเอง นี่ครับ นอนกกไข่อยู่เลยครับ ถือว่าดี ไปดูวิธีการทำกันเลย ตอนนี้ครับ เราจะทำแบบ ตั้งก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ ไข่ครับ ไว้ เสียงดังกรุง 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 ไปได้ที่สองครับ อุ๊ย บุ้ง เรียบร้อย นี่ครับ ต่อไปนะครับ
ขอดูหน่อย
มีไข่ไก่เสริมด้วยนะครับ
อันนี้แบบเรากินกัน โบกับน้องบีบใช่ไหม
ได้หมดกินใครก็ได้กิน นี่ ต่อไปเราก็ตี
ขอตีได้ไหม
คนน่ะ
โอเค
วันนี้อโปก็มาด้วยนะครับ
ได้
เมื่อกี้อโปไปเรียกน้องบีบมานะครับ แต่น้องบีบ
เขากำลังจะมานะ
กำลังจะมานะครับ
ควัน
คนกันนะครับ
ก็เข้าตา
เดี๋ยวเราก็ใส่ซอสนะครับ โอ้ยสิ ไม่สบาย พี่โบไม่สบาย
เข้าใจไหม
ถือนะครับ
ตอกให้
ไม่ต้อง ถือหน่อย เดี๋ยว
ได้ยัง
ครับ เนี่ยผู้ช่วยเรานะครับ
นี่คือผู้ช่วยเรากำลังเป็นหวัดอย่างแรง
ล้น
ไข่แดงอย่างเดียวแต่ว่า ไข่ขาวไม่เกี่ยวไข่เผาได้ด้วยเหรอ
ไม่พอ
หอยนางรม
ใส่แม็กกี้ใช่ไหม
หอยนางรม
ใส่แม็กกี้เข้าไปด้วยได้ไหม
แม็กกี้เดี๋ยวค่อยใส่
ใส่ตอนสุกใช่ไหม
คุณหนู นั่ง
ใช่
ใส่ตอนสุก
ถ้ามันไม่หอมเท่าไหร่ก็ใส่ตอนสุกเข้าใจ
อ้วนมากไปเลย
ถ้ามันหอมอร่อยนิดนึงก็
ดี
ไม่ต้องใส่แต่
ฮะ
มันเยอะไปแล้วมันจะล้น เดี๋ยวก็ถ้าสุกแล้วมันจะฟู
ไฟก็เข้าหน้ากูอย่างเดียวเลย
อาโปก็หลบไปตี โอ้รบกวนเอาฝานั้นมาปิดอันนี้หน่อย
โอ้โห
เนี่ยเหรอ
ปิดอันนี้
มันร้อนไหม
ไม่ร้อนหรอก
พอแล้วพี มันตีมากเดี๋ยวแม่งฟู มันจะฟู มันจะล้น
รอสัก1 ชั่วโมง
ฝา
ฝาครับ
นี่
โอ้ยจะได้กินแล้ว
อีก1 ชั่วโมง
ส่วน5 ฟองที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาไปปิ้ง โอเคไอไว้โป๊ะดินพอกห้างมา ชำนาญมาแล้วนะครับจากคลิปเตาปิ้ง เตา0 บาทอะ
No, no.
ชำนาญมาก ชำนาญแล้วนะครับเพราะว่าเตาปิ้ง0 บาทเราก็ทำไข่นะครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะ ทำแบบนี้เลย ทำให้มันเป็นก้อนนะครับ อย่าให้เยอะเกินไปนะครับไม่งั้นไข่ไม่สุกนะครับ แล้วทำให้ความร้อนถึงตัวด้วยนะครับ วางไว้นี่เลย ใบแรกได้แล้วนะครับพี่น้อง ต่อไปใบต่อที่2ได้แล้วนะครับ วางไว้ตรงนี้เลย และใบสุดท้าย วันนี้จะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะผมเอามาเยอะครับ ลองกบให้ทั่วถึงนะครับ อย่าแถบใดแถบหนึ่งไปนะครับ ไม่งั้นมันจะสุกแค่ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่สุกนะครับ บางทีก็อาจจะไหม้อาจจะไข่แตกได้นะ วางไว้ตรงนี้เลยครับ
เอาอันนี้ไปดูไหม
ได้ครับแต่ขอล้างมือก่อนครับ
ไข่มันนุ่มนิ่ม้
โอ
ไอติมเหรอครับนายท่านผู้ชม ไข่มันนุ่มนิ่มมากเลยท่านผู้ชม
เอาออกไม่ได้ ร้อน เดี๋ยวพี่พีหยิบก่อน ระวังโอ้ร้อน โอ้โหโคตรร้อนเลย โอ้โหโคตรร้อนเลยโคตรร้อนโอ้ย ลวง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 
ไข่สู่ดิน
เรียบร้อย
ไข่เราดูสิให้ท่านผู้ชมดู ไข่เราเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ไม่เป็นไรยังกินได้อยู่
ท่านผู้ชมครับลองฟังเสียงดิครับมันเหมือนไก่กำลังทอดอยู่เลยครับ
เงียบๆครับ
หรือว่ายัง รอให้เสียงดับก่อนใช่ไหม จะถามว่าเราจะเอาออกมายังไงหรือว่าผ่า ไข่นิ่มมากเลย ทำอะไร พยายามหยิบเหรอ ท่านผู้ชมครับไข่มันหายไปแล้วครับ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับในระหว่างที่เราหยิบอันนั้นขึ้นนะครับอันนี้ก็กิ้งลงมาทับไข่เราครับไข่เราก็แตกครับแล้วก็ไข่ก็หายไปหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ก็ยังเหลือไข่ปิ้ง อีกหนึ่งใบ